นายแพทย์วัชรพงษ์ คำหล้า รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพห้องปฏิบัติการ ตามมาตรฐานคุณภาพ ระบบตรวจสอบสารพิษตกค้างในผักสด ผลไม้สด และสารปนเปื้อนในอาหาร และมาตรฐานระบบคุณภาพห้องปฏิบัติการด่านอาหารและยา จัดโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการ เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ การรับรองคุณภาพระบบตรวจสอบสารพิษตกค้างในผักสด ผลไม้สด และการรับรองระบบคุณภาพห้องปฏิบัติการด่านอาหารและยาให้กับผู้จัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ก่อนส่งให้ผู้บริโภค เนื้อหาของอบรมครั้งนี้ได้วิทยากร แนะนำการใช้ชุดทดสอบอย่างง่าย สารพิษและสารปนเปื้อนในอาหารที่ต้องเฝ้าระวัง การควบคุมคุณภาพ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ข้อกำหนดด้านคุณภาพวิชาการ ให้คำแนะนำการตรวจประเมินแก้ไขของห้องปฏิบัติการ การพัฒนา ให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องตามนโยบายด้านคุ้มครองผู้บริโภคต่อไป